นี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดนาย เจ็ดนายนะค่าที่ ยกการเสร็จแล้ว ก่อนเขาก็จะกล่าวเชิญนายอำเภอ นายอำเภอก็
นี่ก็เป็นวิธีการซักซ้อมครับผมก็ยังไม่ได้จริงนะซักซ้อมก็ยังสนุกอยู่ครับผม
ทีนี้
เอ่ออสทพสะอาดครับผม บรรดาท่านเหล่านี้ก็อยู่ที่บ้านหนองไม้นานี่ รบมาที่นี่ฮะ
เลิกแถวต้องสร้างแถวตรงก่อนด้วยครับ
ก็ยังซักซ้อมอยู่ครับผมคลิปซ้อมนี่ปล่อยให้ยาวนะ เอฟ ซี ฝากติดตามด้วยครับผมเป็น อดีตทหารพราน หลายๆกองร้อยมารวมกันนะฮะวันนี้ก็วันรำลึกถึงท่านผู้พันทองแดงครับผม นี่ก็เป็นพิธีซักซ้อมอ่าที่จะ งานอนุสาวรีย์พันตรีทองแดงบุญญานุสน ผู้เสียสละครับผม นี่ก็เป็นสภาพโดยรวมของบ้านหนองไม้นานะฮะซึ่งเมื่อก่อนนี้จะเป็นทางลูกรังครับผมก็ จะเป็นกองร้อยเก่านะฮะด้านนี้บริเวณนี้ครับผม ก็วันนี้จะเป็นวันรำลึกถึงท่านผู้พันตรีทองแดง บุญญานุสนนะ เอฟ ซี ก็เตรียมการซักซ้อมอยู่กับผมวิธีการฮะครับขอบคุณมากสำหรับ คลิปที่กำลังใจลุงหมวดนะฮะเดี๋ยวติดตามคลิปนี้ด้วยครับผมขอบคุณครับผม นี่เป็นวิธีการซักซ้อมครับผม เพื่อวันผู้พันทองแดงนะฮะ
ใครเล็กใครนั้นก็อยู่ท้ายให้คนเข้าแถวเนี่ย คือจะให้คนนอกแถวมามามาเช็คให้มันก็บ่ใช่แล้ว ใครใครรู้ว่าใครสูงมามาเลยมาปรับมาปรับก็ได้ปรับปรับปรับ ปรับเลยได้จำตำแหน่งไว้
เป็นวิธีการซักซ้อมนะ เอฟ ซี ซักซ้อมว่านายมาครับผม
ตรงแล้วสองก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ชื่อไป
เป็นวิธีการซักซ้อมงานผู้พันทองแดงนะฮะ
วางพวงมาลา อนุ อนุสาวรีย์ของ
วิธีการซักซ้อมครับผมก็ให้ดูคลิป
สีจำนวน
ซ้อมไปก่อนนะ เอฟ ซี วันที่สิบเก้าครับผม
เราเป็นคนบังคับ
เป็นซักซ้อมครับผม
ทั้งหมดแถวตรง ผมอดีตทหารพรานแสงทองเสมสิทธิ์
เป็นวิธีการซักซ้อมนะฮะ
ประธานชมรมทหารผ่านศึกได้ดังกำลังพล กองร้อยผสม มารอรับ